มีคำกล่าวนะคะว่า ถ้า เราเนี่ยไม่วางแผนชีวิตของเรา เราเนี่ยจะตกกระไดพลอยโจรไป ใช้ชีวิตตามแผนของคนอื่น ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้วางแผนอะไรไว้ให้เรามากมาย ฉะนั้นวัยเกษียณมีสิ่งที่เราจะต้องคิดอย่างแรกเลยค่ะว่า เราจะวางแผนชีวิตยังไง ครูป้อมมีวิธีเด็ด ที่จะเอามาแบ่งปัน มันเป็นวิธีอยู่ในหนังสือดังนะคะ ชื่ออุปเจ็ดอุปนิสัยคนที่มีประสิทธิภาพสูงของสตีเวน โควีเป็นหนังสือดังระดับโลกเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ นะคะ เเราเริ่มกันเลย ลองจินตนาการนะคะ อาจจะหลับตาค่ะ ว่า วันที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว แล้วก็ มีคนมา แสดงความเสียใจกับการจากไปของเรา เราอยากที่จะให้เขาพูดถึงเรา ว่าอย่างไร ว่า เราเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า อย่าทำนะ อย่าทำแบบนี้ หรือเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลย เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง ที่น่าชื่นชม ต้องทำตาม ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ เรื่องสันทนาการหรือเรื่องจิตวิญญาณ ไงคะ ง่ายมากเลยนะคะ วิธีนี้ แค่หลับตาจินตนาการนึกถึง วิธีนี้สามารถเรียกสั้นๆว่า คิด มาจากอนาคต ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ด้วยรักค่ะครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต NLP